นี้ผมว่าเราเป็นโรงใหญ่เราควรจะต้องเป็นผู้นำแต่ว่าวันนี้มันมีปัญหานิดหนึ่งว่าสำหรับโรงงานที่เป็นโรงงานเล็กนะครับ อาจจะยังไม่เข้าใจในระบบของเรื่อง ซี เอส อาร์ มาทำ ซี เอส อาร์ เสียเวลาอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ในอนาคตนะครับ ถ้าคุณไม่ทำ ซี เอส อาร์ คุณจะอยู่ไม่ได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ทั้งนี้รางวัลที่ได้รับทั้ง ยี่สิบเจ็ด รางวัลสามารถรับรองได้ว่า ซี พี เอฟ เป็นหน่วยงานที่ผ่านโครงการส่งเสริมโรงงานอุตสาหกรรมที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม สามารถยกระดับสู่วัฒนธรรมและเครือข่ายสีเขียวอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุเรศเรืองพานิชอาจารย์ภาควิชาสัตวบาลคณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ให้สัมภาษณ์ถึงข้อเท็จจริงเรื่องการใช้ฮอร์โมนในไก่เนื้อว่าอุตสาหกรรมไก่เนื้อของไทยไม่มีความจำเป็นใดๆต้องใช้ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตเนื่องจากเทคโนโลยีสมัยใหม่มุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาอยู่ตลอดเวลาซึ่งปัจจัยที่สนับสนุนให้ไก่เนื้อเติบโตเร็วกว่าในอดีตได้แก่พันธุ์สัตว์ที่ดีอาหารสัตว์คุณภาพดีโรงเรือนและอุปกรณ์ทันสมัยการดูแลด้านสวัสดิภาพสัตว์ที่ดีและระบบการป้องกันโรคที่ดี
เทคโนโลยีของอาหารที่เราผลิตอยู่ทุกวันนี้จะเป็นอาหารที่เราผลิตจากวัตถุดิบที่เราตรวจสอบคุณภาพค่อนข้างแม่นยำแล้วก็มีการประกอบสูตรอาหารที่ตรงตามความต้องการของสายพันธุ์ตรงตามความต้องการของแต่ละช่วงอายุเพราะฉะนั้นมันจะสอดรับกับพันธุกรรมที่พัฒนาไปค่อนข้างดีมากรวมทั้ง ในในส่วนของการเลี้ยงเนี่ยเราก็มีระบบ โรงเรือนที่เอื้อต่อการเจริญของสัตว์โดยไม่ให้เขามีภาวะของความเครียดมากนักนะคะเรื่องของการจัดการเรื่องของสวัสดิภาพรวมทั้งเรื่องของการพยายามป้องกันเรื่องของโรคเรื่องการจัดการเรื่องของสุขาภิบาลก็ทำให้ความสามารถที่เราจะผลิตไก่ออกมาโดยที่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งฮอร์โมนหรือว่าสารเร่งการเจริญเติบโตก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าเราแบบมีศักยภาพที่จะผลิตได้ในระยะเวลาที่สั้นโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งฮอร์โมนหรือสารเร่งการเจริญเติบโตอีกต่อไปนะคะ
จากที่กล่าวมาทั้งหมดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุเรศเรืองพานิชให้ความมั่นใจได้ว่าในอุตสาหกรรมไก่เนื้อของไทยมีคุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภคทั่วโลกสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตลอดห่วงโซ่การผลิตโดยไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องใช้ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตเลย
อยากได้อะ